สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีสวัสดีเยสีบส,สุขุกคนเนาะไม่นี้ค้นขานี้ฝนอีกแล้วพี่น้องมัอเศร้านี้แดดเนานะพี่น้องเลยก็เลยลงมาเกี่ยวซุ่มี่มันลมเนาะฝนตกสี่หาหมือแถวตีนบานลมพนะี่น้องเบื่อนเดื่อนะก็สภาพเขาเนาะเอาก็มาเกี่ยวน้อยนึงประมาณเคืองไหนนะ้เนาะเอาประมาณ <c oughs> ม, <c oughs> มันลมร้ายเนาะพี่น้องเน้องมอเศร้านี้ มาเกี่ยวไลยคนเติอเอาฝนมาเลยฝนมาเลยพู้โดอีโดดแดนแลนแลนเฮท่านเ่งตัดลายพรที่เเล่ท่านยีดอเฮงเก็บกุน้ำวันนี้พี่น้องฝนมาแล้วฝนมาแล้วไปไปอาโดมามัดชอยนี่กุชชีไปคนน้ำมอ่อน แบ่งกันคนคนเฮากะอยู่บกครบน้ำปีใหม่กับเมื่อเลี้ยงควายอยู่หน้าอ่าน้องอันกะเมื่ออยู่กับแม่อะไรพี่น้องเออไปอันหเหรเอาไว้ใส่กับไ,ไปไปใส่ก่อนก็นได้พี่น้องพี่น้องซุ่มนี่กะลบไปละเข่าเขา,ขาบะสุกนะงามหลาย tin bạn nó tin bạn này lên lên hỏi muốn đấy còn nếu cả đang lậu thì con, bé phải cá đang lậu thì con còn tí gì còn áo nhưng mới hết cái gì <laughs> ừ, ừ, ừ. đây con nói cả Ăn nằn phân lộ cà bọ biệt hãy tập danh ta vaman chuẩn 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 lông nó cả <laughs> yeah, Con mày cả ก็กองไว้กระร่าองเราก่อนไปไปไปซุกไปเดี๋ยวไปเอาคุปปินเรียบร้อยพี่น้องเลยฝนต,ตกอีกแล้วมันเศร้านในแดดแห้งเงี้ยก็จะว่าวันที่เศร้าชุฝนสิตกเนาะเหมือนวันที่สิบเก้าื่ื่นตกอีกี่ประจับจะได้บอกว่าเตเสือเ้อฝนนี่ขนาดรถเกี่ยวน้อยเดียวเนาะพี่น้องเนาะ กระบะชิบะล่งดอกแต่ว่าตัวนี้มันลบม,มันอยู่กับหนามนเนาะเขาเลยฝ่าวี่น้องเลยเป็นหวะมองเห็นมันลบม,มันแสะหนามฝ่าวี้ยวมันมันมีขาตัางกล่องเว้ยขนซอยกันเนะเาะพี่น้องอ่อนบอมี้อันนี้บ่อ่ะถืออย่างนั้นสักนาสิตปดขนอยู่ผมตัวบอมี้เก๋

อ่าลงมาเห็ดจะได้อ่อนเด้มาแต่ซุปมันอันนี้บ่ามาตซุปมันรอบหน,อออน,ออนี่นแ้เจนนนันี่ฝนกันอีกแล้ว ฝนสุฏะได้แล้เนาะจะได้ก็ดีบดแล้วบดเลยได้แหละยังอีไปทรายหิ่งผัวเนาะบดแล้วย้อนฝนนี่แหละข้าซาฟองห้ากับไก่สีเดลียมแล้วมั้งปานเถิงนึ่งนะมั้งไปเิงไป ตุบไปใบแล้าคือเกลอนัพี่น้องหาตำขุ่งกินก่อนตุบุ่งแ่บๆกดะตีนนี่ได้ดตุ่มแบเนี่ไหนพวกอ่อนเนื้อตำเนื้อตำพวกอ่อนต้นซ่บวซุ่มอยู่มบ่แม่นออกน้อว่าแต่บ่พี่น้องยูคนนั้นเนาะ พื้นไว้อยู่นะฮะพื้นมองเลาเบ่ได้โป๊กอีู่นะฮะเอาเอาอย่าไปไปขี่เก็บหลอกไปเลยไปเลยมาฝนสิเบิดมือนี่ตาย่ายอีกเยอะน้องเนาะโอ้ยสีเบิด์ตเด็กกับเขาหนาหนาวแล้วแบบนี้เตรียมเตรียมพี่น้องจะดูการสีเบิดแตเลยดูการดูฝนนี่เบิด์ตแหละ โอ้ยสะให้สาะเหรอจนับเดีดูบนไปบนมาเลงสิเด็พี่น้องว่าดีดูฝนเดดูหนาวดูหนาวดูฝนสองวดูดวดูนดีดูหนาวหัวยไปิบชักวเป็นสิตนแดดแ้ยู่ดีวาว เด็กสมย<า>ยยัยนี้นเหดเวียแบบพ่อกระเถอะเนาะพี่น้อง ดเชิว <Food. S 1> like, like, ่าเดฟักกับบ่ดฟักชิว่าเห็ดกับคือบ่ด้เห็ดฝนก็ได้ไปทำปลาคุงกินดีกว่าพี่น้องอ๋บอกกันตำบักคุงมาเด็วพี่น้องบันนี้มามามา มากินตำบะุงกันเลยใช่บอบแาข้าวกระินแล้เเือกชิวเพ็เอกชิวเพ็ดกูว่า่เป็นยังเป็นน้ำกาเดกก่เสกบ่เสูิับตบนิงสกดน้จ้ิมันาเสบน่อยชูกน bọn nhằm tốt giúp nó mà tốt với mừng em mừng em nọ em mừng em em nó chạy một em mừng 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 em

อันหวานอีโดเฮโบใส่น้ำตาลน้ำเงินสีนะฮะอันหวานค่ะมันเค็มอ่อนเกลือแบบดูเราตั้งเพี้ยนทุกทุน้่งบ่เสียบ่เสียบ่ห้าคอยดูบ่เสียบ่อ่อนตั้งแต่เดียวมาเสียก็ต้องใส่ตั้งชิ้นเดี มันก็วาำมูเซ่เนี่ยามูเ่มันหวานดำดำมูเซ่มันเนาะเาูใสชุดนะบ๊วออึนเฉลี่เกียวดยเฉี่เียวตนมดลบเกลียตอนเช้าเขาก็พาู้ไมะอืมตอนแดดตอนเช้าเขาก็พาปวดอนคตุ้องเตะเสาออกหันมา องม้าก sí, sí, um. sí, <t> ินม้ากนองมา่งต <ain> ่เดมทีเห็ดย <c oughs> ั้งโมเมนสิไปดงหหึงหมนกอ่เาเหอเดิมสาวเด้ป้า้มันขอบกันนะวันน่ะเกี่ยวนีนอนลงขึ้นนจนเหื่อยจนหัวคุ้งาอเปา่อ มีาปอะไรเงนต่อปันูเมืออนอนดีกช่วยด้วยบอดเบดล้มเ้พี่น้องห้ยข่านได้มันงะมงลเบดนี่ในะปูสายน่ะกะปูสายสามบอนะบอมึงงะงะพิเศษแมยบอกให้ดำมึงงามงงะก็เลยดำหะงะลุ องคอยดำไม่นเทนะมันเดม่เป็นน้องของมงเหนน้องน้องนะมันแขงหัวก่อแข่ีไจมันงปจเหนว่อ้นอเยเะี่แหละหตุให้มันได้จังสัก่อนพองหันขาหน้เลย บอเอาี้มันๆดอหนะมันไดุ้หอดนอดุมเั็นนคันหัวหน้าาดีเนาะเพราะว่าเอาน้ำโตมันได้ม่าบานหนหน้าโดนแต่ว่าน้ำทุ่มเนี่ยาไม่เองว่ะสบายดีสบายดี เเสื้อเนี่ยหนุกเฮ็ดเสื้อเนี่ยเฮ็ดเชือเ้อนี่ยน่ะเห็ดเช้นี่ยโอ้กนปเห็งเลกอนไหนโอ้ยหัวเอาหัวเน่ยนุกเฮ็ดเกินไอกเห็ด

อ๋อแล้คือมกระเพาะนะ